ลูกที่แปดร้อยบาทครับเอาเจ้าขายแปดร้อยเร็ว
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
เจ้าต้องไปบวมอีกสองมือ มังคุดสี่โลร้อยครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมือนี้นี่ครับผมผมอยู่หม่องมหกรรมทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษครับผมเคยจัดขึ้นสองมือครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมิถุนายน ที่ร้านทุเรียนหมอนทองมาดามครับผมกิโลกิโลกรัมเริ่มต้นแปดสิบบาทครับผมเดี๋ยวค่อยเบิ่งน้ำกันครับ ทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษครับผมหมอนทองภูเขาไฟพร้อม ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษนี่ครับ พิกัดเพิ่นกับตั้งอยู่นี่แหละครับตรงข้ามกับชาพยอมแล้วก็อยู่ข้างศูนย์ฮอนด้า ศูนย์ฮอนด้าอำเภอเขมราชครับผม เดี๋ยวเขายืนเบิ่งอยู่นี่ก่อนครับคนเพิ่นก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าทุเรียนเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ครับ กำลังขนลงจากรถเลย นอกจากทุเรียนก็มี ลิ้นจี่มีเงาะ มีมังคุดน้ำครับผม คนก็กำลังเริ่มเข้ามาหลายครับผม ย่างคอยเบิ่งข้างในเลยครับ นอกจากสิเป็นทุเรียนก็มีมังคุดคือกันครับสดๆเลยกำลังเท มาใหม่ๆเลยครับ มังคุดสี่โลร้อยครับผม มังคุดสี่โลร้อยเลยครับเด้อ นอกจากสิมีทุเรียนแล้วก็มีมังคุดมีเงาะ เงาะกับสี่โลร้อยคือกันนะครับเด้อ เงาะกับสี่โลร้อยมีสับปะรดผู้แรกก็มี หมากลิ้นจีก็มีนะครับเด้อ ลิ้นจีโลเท่าไหร่ครับโลละหกสิบบาทนะครับเด้อลิ้นจีมันใหญ่ๆหกสิบบาทครับนะหรือว่าทุเรียนมันกำลังขนลงจากรถครับพึ่งมา ทุเรียนพึ่งมาพึ่งมาคนคน มาแล้วครับเด้อ เงาะโรงเรียน ข้างบนนี่โลละสี่สิบครับ โลละแปดสิบบาท โลใหญ่ๆก็โซ่ครับ โอ้ยโลเท่าใดน่ะ นั่นบอกโลละแปดสิบบาทอืม หน่วยงามๆเลยเนาะ ข้างบนบุกกับแปดสิบบ่ครับเนาะ
สองวัน
มีสองมือเนาะครับเนาะยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดอยู่ข้างศูนย์ฮอนด้านี่แหละครับ โลละแปดสิบบาท อืม
ได้ได้เลยบ่
<laughs> มันหลายหลายเรื่องว่าถือก <laughs> เอาเด้อ คนขายกันหลายนะครับด้วยพนักงานขายก็พร้อม ตอนมันสิบ่ทันนั่นปานใดเนาะผมว่าเอาไปไว้จักมือพอดีมือสองมือเนาะ น่าสิไปไว้ประมาณมือสองมือนะครับเด้อตัวหน่วยใหญ่บ่เนี่ย ผู้ นะ ผู้บักใหญ่หนึ่งนะครับเด้อ เอาไปไว้ประมาณสองมือ ก็สิพอดีกินเลย นะครับ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับผม คนก็เข้ามาเข้ามา นี่นะครับ โอ้ย ใหญ่ๆ ผู้บักใหญ่หนึ่งนะครับเด้อ
รู้มันขีดมันขีดละสองขีดขีดหนึ่งต่อสองขีด
ร้านทุเรียนมาดามครับผมนี่ละอยู่ทางเขาเทศบาลตำบลคำป้อมนี่แหละครับทางเขาตลาดสด ฝั่ง ศูนย์ฮอนด้าครับอยู่ข้างศูนย์ฮอนด้า
แป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ ขอห้าสิบบาทเลยเนี่ย ห้าสิบบาทห้าสิบบาท เอาไปห้าสิบบาทเลยนะ
บรรยากาศกำลังคึกคักเลยครับผม มือนี้กับมืออื่นนะครับเป็นจัดสองวัน ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปด เราถือไปเลย
ห้าสิบบาท
นะครับผม
เกือบว่าหนาแล้วครับสมส่วนภูเขาไฟแท้เป็นอย่างนี้แหละครับ
ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับด้วยหมอนทอง หมอนทองภูเขาไฟ นี่แหละครับพิกัดอยู่ข้างศูนย์ฮอนด้าครับผม ทางเข้าตลาดสดเทศบาล ตำบลเขมราชครับผมเพิ่นก็ขายอยู่นี่ประจำแหละครับแต่ว่ามือนี้กับมืออื่นเพิ่นจัดงานเนาะครับเนาะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเพิ่นจัดงานเป็นมหกรรม ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับเป็นทุเรียนหมอนทองเด้อครับเนาะทุเรียนหมอนทองมาจากศรีสะเกษเพิ่นเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ครับ คนก็กำลังเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับผมโลละแปดสิบบาทแต่ว่าแปดสิบบาทนี่คือมันบ่ทันได้พร้อมกินนะครับบ่ทันได้พร้อมทาน ต้องประมาณสองมื้อสามมื้อครับเพราะว่ามันต้องก็ตัดมาใหม่ๆนี่ครับ
ขายถือกนะจ้าอย่าต่อเด้อ
คือเราได้ <laughs> โอ้จังร่อยแล้วครับนะ <laughs> โอ้เอามาให้ลูกค้า เออ <laughs> เลือดออกแล้ว
เอาถือลูกพี่
โอ้ยนี่ว่าโอ้ โยนี่ก็ได้ทุเรียนบาทเนี่ยเอ้า ตัวของเรา โอ้แต่ว่าผู้หลายนะครับด้วยเนี่ย ผู้หลายผู้หลาย นะ <laughs>
อันนี้สองวันได้กินค่ะ แซ่บไหนสองวัน
ประมาณสองวันได้กินแล้วนี่ครับโอ้หน่วยใหญ่อยู่เนี่ย คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ
เอาละครับ เอาละครับขอบคุณครับ
สามร้อยกว่า
เพิ่มสองร้อย
โอ้ลูกพี่
จักร้อยเนี่ย
สามร้อยกว่าสามร้อยหกสิบกว่า
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
เจ้าต้องไปบวมอีกสองมือ
ก็บ่เป็น
สองมือ ครับผม
บ้านอาหารทะเลบ่ได้มาทายน้ำเขา
หลายโพดคนนะสิเหยียบกัน พวกข้าโดนัทก็ได้คือกันหน่วยหนึ่งแม่ค้าขายเห็ดตลาดดอกจานก็ได้ ครับ ของถือของถือ ครับหน่วยใหญ่ๆเลย ทุเรียนภูเขาไฟครับจากศรีสะเกษ
ครับ
หน่วยใหญ่ๆคู่ใหญ่ๆเลยครับผม
ศรีสะเกษเลย
แก่มาเป็นคันรถเราอะ ทุเรียนแก่แก่มาเป็นคันรถเลย แก่กะคักเนี่ย
เลือกเอาเลยวันสองวันศุกร์นะครับผมกลับบ้านไปกินสามเหลี่ยมก่อนนะถ้ายังแข็งอยู่อย่าเพิ่งกินนะครับรอมันนิ่มก่อนค่อยกินนะ
ตาเราเว้าดีแล้วครับเด้อประมาณสองมือ
อันนี้ไปไว้
สี่ร้อยสามสิบครับ เอาเลยครับ อันนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทครับ
เอา หน่วยใหญ่อยู่หรือครับเด้อ เอา โอ้โห นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆเลยครับเด้อทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษครับ หน่วยใหญ่ๆกันเลยทีเดียวแกมาบางทีเอ้า
ลูกที่แปดร้อยบาทครับเอาเจ้าขายแปดร้อยเร็ว
แปดร้อยบาทแล้ววะ
แปดร้อยครับลูกที่แปดร้อยมา
ผู้ใหญ่ๆเลยครับบางแนวรถยก
สี่ร้อยสามสิบ
นี่ป่ะครับ
สี่ร้อยห้าสิบครับ เอาเลยครับ ขอห้าสิบครับ วันสองวันครับ
สองมือกินได้ห้าสองมือพอดีค่ะ
สามร้อยเก้าสิบครับ
ซ่อนนะครับทุเรียนภูเขาไฟ
แย่มากเพิดครับ สองมือสามมือได้กินครับ แม่ครับกินก่อนครับกินสามเหลี่ยมดูก่อนแล้วกลับบ้านไปกินสามเหลี่ยมดูก่อน
นั่นจะพาไปใส่แต่หน่วยที่ใหญ่กว่านี้น้อยหน่อย
เอาเลยครับ
เอาประมาณสี่ร้อยนี่
เอาเลยครับ
เลือกเอาเลยครับ
ย่อมาย่อมาขนมาขนมา โอ้ย นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆอีหลีนะครับนะ
โลละแปดสิบโลละแปดสิบบาททุกลูกครับแม่
โลละแปดสิบบาทนะครับ โอ้โห
ของแม่ครับ อร่อยเจ้าครับลูก
เอาไปติ้งทำไมเนี่ย
นี่บอกครับให้น้อง สี่ร้อยเศร้าครับลูกนี้ครับผมไปครับ สี่ร้อยเศร้ามวยสร้างมือทีครับ เอาเลยไหม
ร้อย เอาเวลาเลือกก่อน
คนกำลังมาเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศคึกคักมาก แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกนะครับด้วยประมาณสองมือครับ ทุเรียนภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษครับมาเพิ่นจัดสองมือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่แหละครับอยู่ร้านทุเรียนมาดามครับตรงข้ามกับชาพยอม อยู่ยิงข้างๆยิงเยื่องกันครับนี่แหละครับศูนย์ฮอนด้าข้างเขาตลาดสดอำเภอเขมราฐครับผม จัดสองวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี้ กำลังมา
สองร้อยเก้าสิบครับ
อืม
นี่ป่ะครับ สี่ร้อยห้าสิบครับ เอาเลยป่ะครับ เดี๋ยวเลยพอหรือได้ไหนครับ
สแกนเข้ามาหันด้วย
ขอบคุณครับ ผมหมดห้าร้อยห้าสิบ ห้าห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบบาท
เลือกข้างหน้าได้พอเด้อเลือกข้างหน้าร้านเด้อครับเด้อ เลือกหน้าร้านเลยครับ หลังร้านนะบนบนหัวหัวของหมด
เป็นรอบ
ห้าห้าศูนย์สี่แปดศูนย์ครับเอาลูกเจ้าไป
เงินสามพันเลย
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเลยครับ นี่ดิ นี่ไม่ต้องกับผมอะไรนะว่าผมบอกกลัว
ไปเข้าไปกินยาบ้านเลย
นั่นน้ำหนักซ้ำกันห้าสองศูนย์ทั้งสองลูกครับห้าห้าศูนย์ทั้งสองลูกครับ ห้าห้าศูนย์ทั้งสองลูกเลย แสดงว่าไม่คนจับของเจ้าไป
เนี่ยจะเป็นนี่แหละ กินมือดีมีมาเลย
ปลาทางมันไงกินพอดีร้อยห้าสิบจ้า สองร้อยแปดสิบบาท
เรียนเลยนะครับเรียนเลย เขามือไหนแล้วมา หันแล้วมาแล้วผมว่าแล้วว่าจะกินเบียร์แรกแล้วว่าแล้วมือดีกินแล้วว่า
อร่อย เออแต่ข้างในมันอะไรไปแต่ข้างในมันบอก